โอเคอาจารย์เจิดจะจะทำการทาย ผลบอลคู่ แรกนะครับระหว่างโปรตุเกสกับเดนมาร์กนะครับอาจารย์เจิดพร้อมไหมครับถ้าพร้อมกระดิกหางหน่อยขอดูหางก่อน
ตีหางครับ
กระดิกหางครับโอเค อาจารย์เปิดอยู่ในขั้นตอนพร้อมนะครับเอาเชิญเจ้าที่โอเคขณะนี้อาจารย์เจิดอยู่ในขั้นตอนที่เตรียมการนะครับ โอเคก่อนหน้านี้นะครับ
เหลือมันมีกระดูกเหลือปะ
ไม่เป็นไร โอเคเจ้าที่เรากำลังถือถาดสองถาดนะครับเปิดตาให้อาจารย์เจิดดูนะครับ
ดูว่านุยนะ
อ่ะ
นี่นะ
โอเค อาจารย์เจิดเห็นแล้วนะครับอ่ะวางครับเจ้าที่ จับอาจารย์เจิดไว้ก่อนครับ จับอาจารย์เจิดไว้นะครับดีมากครับถอยมาครับ โอเคปล่อยอาจารย์เจิดทำงานครับ อาจารย์เจิดตรงไปที่ เนเธอร์แลนด์และข้ามเนเธอร์แลนด์มารับประทานเรียบร้อยแล้วครับ
เดนมาร์กพี่
ก็เดนมาร์กครับเดนมาร์กครับ อาจารย์เจิด ได้เดนมาร์กเรียบร้อยแล้วครับ
เรารู้ไหม
โอเค อาจารย์เจิดจบแล้วไหมครับเลือกทีมเดียวเก่งมากอาจารย์เจิดกำลังกำลังใช้สมาธิในการดูครับ อ้าวเจ้าที่ไปยืนตรงกลางครับ
นั่ง บัก
ถือถาดไว้
นั่งนั่ง
ถือถาดไว้เหมือนเดิมครับแบบเมื่อกี้ห้อยถาดลงมาหน่อยครับ โอเค
ดูนะดูนะเจิดดูไว้
โอเค
นี่
เจ้าที่เราพร้อมนะครับ
ให้ให้ให้มันเห็นหน่อยให้มันเห็นหน่อยเห็นไหมเออให้มันค่อยๆสังเกตโอเค
โอเค โอเคเห็นละจับอาจารย์เจิดไว้นะครับเอาเชิญวางครับเจ้าที่
วางพร้อมกันวางพร้อมกันเลย
ด้านซ้ายเนเธอร์แลนด์นะครับด้านขวาเยอรมันนะครับเจ้าที่ถารับครับอาจารย์เจิดใช้สมาธินะครับ สามสองหนึ่งปล่อยครับอาจารย์เจิดเดินทางครับ อาจารย์เจิด รับที่เยอรมันครับท่านรับที่เยอรมันครับท่านกำลังเคี้ยวเยอรมันอยู่ครับ
อยากรู้
อาจารย์เจิดทายว่าเยอรมันเรียบร้อยถ้าตามด้วยเนเธอร์แลนด์ครับ ถ้าตามเนเธอร์แลนด์บอกว่าเนเธอร์แลนด์ก็โอเคครับแต่ว่าเยอรมันมาก่อนเพราะฉะนั้นท่านทายเยอรมันครับอาจารย์เจิดอร่อยไหมครับ ท่านหาเพิ่มเลยครับท่านหาเพิ่มแล้วหมดแล้วครับอาจารย์เจิด